สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาตามต่อนะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะพ่อเฮงเซียนเป๋นะคะ ต่องวด นะคะวันที่สามสิบพ่อเฮงเซียนเป๋จะให้เด่นวิ่งนะคะบนล่างตัวไหน นะคะเซียนเป๋นะคะพ่อเฮงนะคะพ่อเฮงนะคะวันนี้ก็ ชุดน้อยตัวนะคะ มีหกคู่เด่น หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยสองนะคะแล้วก็ของเซียนเป๋นะคะงวดนี้เซียนเป๋ขอแก้มือนะคะงวดที่ผ่านมานะคะผลที่ออกก็คือ ศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์ไปออกเลขหน้านะคะเลขหน้าเลขหน้าหมดทุกเซียนนะคะ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองตองสองนะคะสามตัวนะคะ แนวทางของพ่อเฮงนะคะก็จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยมีสี่และสามนะคะหลัก สิบมีแปดมีเจ็ดมีหก งวดนี้ของพ่อเฮงชุดน้อยตัวนะคะ เส้นปี งวดนี้ ของพ่อเฮงชุดหน่อยเนาะน้อยตัวนี่เข่าดีนะคะคุณผู้ชม หลักหน่วยสามและหลักหน่วยสี่มีสองตัวนะคะงวดนี้ก็ เลขเด่นของพ่อเฮงก็จะเป็นเด่นแปด เด่นแปดเด่นเจ็ดนะคะเด่นหก หกสี่เจ็ดสี่นะคะแปดสี่เอ้าหกตัวนะคะมันหน่อยตัวเนาะนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะฟังนี่เด้อนะคะ หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่นะคะ เซียนเป๋ให้เด่นวิ่งสี่ล่างนะคะแปดบน งวดนี้เซียนแก่มือเนี่ยงวดนี้ท่านผู้ชมสี่ ล่างสี่นะคะก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้าสี่แปดนะคะ สี่หกสี่เจ็ด ตัวเด่นนะคะตัวเด่น เซียนให้ตัวเด่น วิ่งสี่ล่างนะคะ สี่ล่างเซียนให้เจาะให้เป็นสี่เจ็ด เจ็ดสี่นะคะ พนิกลับพร้อมนี่เด่นสุดๆของเซียนเป๊สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ให้กลับหนึ่งตัวนะคะ บน แปดเก้านะคะ เสี้ยนมันใจเลขล่างนะคะมาสี่ท่านพันหน่อยอ่ะ ตัวเด่นนะคะฝั่งนี้นะคะบน นะคะแนวทางเซียนเป๊นะคะพ่อเฮงนะคะของเซียนเป๊เด่นสี่ล่างนะคะ วิ่งแปดบนนะคะวิ่งล่างสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เด่นเด่นเน้นเน้นนะคะของเซียนเป๊นะคะสี่ศูนย์ สี่สองสี่ห้าสี่แปดสี่หกสี่เจ็ด นะส่วนแปดมีแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเจ็ดแปดห้าแปดเก้าฝั่งนี้นะคะเด่นสุดๆนะคะของเซียนเป๊นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะแนวทางเซียนเป๊พ่อเฮงนะคะตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านดูเป็นแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณนะคะ สวัสดีค่ะก็ขอให้เฮงปังๆนะคะกันตองวดนะคะ